สวัสดีครับ คลิปนี้ นิตยสารแม่นาคช่องเจ้าพระยาแชนแนล ขอคุยกับเพื่อนๆนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุมงคลประเภทเครื่องรางของขลัง ในรูปแบบของตะกรุด ตะกรุดนี่ถ้าหากว่าย้อนไปในอดีตนะฮะเป็นร้อยๆปีเนี่ย ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังที่อยู่คู่กับคนไทยมาเป็นเวลานาน โดยมีความเชื่อกันว่าตะกรุดนี่มีอำนาจพุทธคุณล้นเหลือเลย สามารถที่จะพลิกดวงชะตาเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี เรียกหน้าที่การงาน นำพาโชคลาภและ ปัดเป่าสิ่งไม่ดี วัตถุมงคลของคนโบราณนะถือว่า มีแบบฉบับที่เป็นเอกลักษณ์คืออำนาจพุทธคุณนี่สูงจริงๆแต่ปัจจุบันนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือ เข้ามาแทนที่ การทำตะกรุด ใช้เครื่อง การทำตะกรุด ใช้แม่พิมพ์ปั๊มลายต่างๆลายยันต์ ผม อยากจะฟันธงว่าแทบจะไม่เข้มขลังเลยอะ ยกเว้นอาจารย์บางท่านพระเกจิบางรูปที่ยังคงสร้างแบบ โบราณอาจารย์จริงๆถ้าเป็นอาจารย์ฆราวาสนี่ ผมยกให้ท่านอาจารย์คมไตรเวชที่เบอร์หนึ่งในการทำตะกรุด ถ้าหากเป็นพระเกจิคณาจารย์ ผมยกย่องให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อสมชาย ท่านเจ้าอาวาสวัดไผ่แปลกแม่เป็นเบอร์หนึ่ง และหลวงพ่อสมชายเนี่ย ท่านทำตะกรุดมหาระงับ เป็นตะกรุดที่ อยากให้เพื่อนๆสายมูเนี่ย บูชา เป็นราคาที่จับต้องได้ และหลวงพ่อสมชายเนี่ยท่านจานมือ ดอก จานปั๊บม้วน จานปั๊บม้วน ทำดอกต่อดอกใช้เวลานาน วัตถุมงคลนี้เร่งรีบไม่ได้ วัตถุมงคลนี้ต้องละเอียด ต้องได้ฤกษ์พานาที หลวงพ่อสมชายท่านถือว่า ทำวัตถุมงคลไม่จำเป็นต้องทำเยอะ ทำออกมาน้อยแต่บูชาแล้วได้อำนาจพุทธคุณ นั่นคือสิ่งที่หลวงพ่อสมชายท่านต้องการ เดี๋ยวเราไปดูหลวงพ่อสมชายท่านทำตะกรุดกันว่าตะกรุดของหลวงพ่อหลวงพ่อสมชายเนี่ยมีขั้นตอนพิธีกรรมยังไงละเอียดยังไง กว่าจะเป็นตะกรุดแต่ละดอกให้พวกเราบูชาเนี่ย อีกครั้งหนึ่งนะสายมูนะ แฟนๆหนังสือแม่นาคแล้วก็ช่องเจ้าพระยาแชนแนล มีมงคลชีวิตในรูปแบบของวัตถุมงคลตะกรุดมหาระงับเถอะครับ แล้วเขาจะช่วยหนุนดวงชะตาเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี เรียกโชคลาภหน้าที่การงานทุกเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองจะอยู่ในมือเพื่อนๆนะครับ ไปครับไปดูหลวงพ่อสมชายท่านทำตะกรุดกัน ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เป็นกระตุดหนุนดวง เพิ่มบารมี ต่อผู้ได้ครอบครอง กระตุดหนุนดวงกระตุดมหาระงับของหลวงพ่อสมชายวัดไผ่แปลกแม่แห่งนี้ แล้วก็พอเสร็จแล้วก็ม้วนนี่นี่เป็นลายเซ็นของหลวงพ่อ นะเรียนตำรับตำรา ทำกระตุดแบบโบราณนะแล้วก็มีการตัดน้ำข่มนามแล้วก็อธิษฐานนะวัตถุนี้ให้เป็นวัตถุบริสุทธิ์ในการประจุนะคาถาเวทมนต์ต่างๆใส่ในกระตุดหนุนดวงหรือมหาระงับแห่งนี้ ให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ เกิดความขลังผู้ใดมีไว้ครอบครอง เกิดอิทธิฤทธิ์บุญญาฤทธิ์อัฐฤทธิ์ปัญญาฤทธิ์คุ้มครองคลาดแคล้วปลอดภัย นะมีโชคลาภวาสนา นะกันภาวะอันตรายต่างๆ ของหลวงพ่อสมชายวัดไผ่แปลกแม่นะทำการจานกับมือ นะ แล้วก็มีลายเซ็น ลายเซ็นของหลวงพ่อ ข้างหลังนี้คือลายเซ็น นะเป็นกระตุดหนุนดวงกระตุดมหาระงับ นะอุก็จะเป็นอุอุณโรมามิทาจงเป็นอุ เป็นนะ มะจงมาเกิดมาเป็นมะ ทะจงมาเกิดมาเป็นทะพระจงมาเกิดเป็นพระอุณโรมาชาเป็นอุพุทโธนะโมพุทธายะ ม้วนม้วนม้วนแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะแล้วก็จะมี ลายลายเซ็นลายเซ็นของหลวงพ่อนี่ ลายเซ็นหลวงพ่อ ลายเซ็นของหลวงพ่อ นะ จะได้ทำการเสกเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุกโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมมหาราชิกายักขพันตาพุทธุริโตเวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะโอมปริยุมเนียมยุมตรีไดโนกนองปรีปรึกษาสรันอนกโอมมรณะพันธังนะเข้าสวาหาพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเมพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาพุทธังสำเร็จธัมมังสำเร็จสังฆังสำเร็จด้วยนะโมพุทธายะปิติเออิเพคงครงสวาสุสุสวาอิพุทธปิติเอ อืมเอาละ